เปิดชีวิตจริงสปป.ลาว ธันวาสุริยจักรยอมเช่าห้องในไทย กรีนใช้ภาระก้อนใหญ่ต่อเนื่องหมดสิทธิ์ชีวิตหรู ชมธันวาอยู่ห้องเล็กๆไม่แคร์ นางเอกกรีนอัษฎาพรหลังพ่อจากไป ต้องใช้ตังค์แปดหลักแทนคุณพ่อ ภาระที่มีเยอะกว่าตังค์ที่มีตอนนี้ยังใช้ภาระไม่หมด ล่าสุดมาเปิดใจในรายการ กรีนกล่าวว่าเราทำงานสุจริต หาตังค์ใช้ภาระ เรื่องที่ติดค้างก็ดีขึ้น มีน้องสาวช่วย เวลาเจอปัญหาคนในครอบครัวก็ไม่ทิ้งกัน ญาติๆก็ช่วยเหลือกัน ใครสามารถช่วยได้ มดดำคชาภาพิธีกรชื่นชม มีแฟนคือหนุ่มธันวาสุริยจักรพระเอกหนุ่มมาช่วยกันปลดภาระ แต่ไม่มีโอกาสไปใช้ตังค์ฟุ่มเฟือย กรีนยอมรับว่าใช่ ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ แต่คิดว่าวันหนึ่งก็อาจเป็นวันของเราก็ได้ แค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเอง กรีนคบกับธันวามา เจ็ดแปด ปีแล้ว สิ่งที่พิสูจน์เขาไม่ทิ้งเราตอนเราไม่ได้สุขสบาย กรีนยอมรับว่าเขาอยู่ด้วยทุกสถานการณ์ เขาทำให้กรีนอยู่ในลู่ทางที่ดีขึ้น แม้กรีนจะเจอปัญหาคือตัวเขาวิธีคิดเขาเรื่องตัง สิ่งที่พ่อแม่สอนเขามาทำให้เราไม่เป๋ แล้วเขาก็เป็นตัวอย่างให้กรีน คิดดูเขาเป็นดาราเป็นพระเอก แต่เขายังอยู่ห้องคอนโดเล็กๆแค่ ยี่สิบหก ตารางเมตร เขาไม่แคร์เรื่องนั้น เขาบอกว่าอยู่คอนโดเล็กๆเขาไม่ต้องเสียค่าเช่าเยอะ เขาเป็นคนต่างชาติ เขาต้องต่อเอกสารอยู่ไทยตลอด เขาต้องเก็บตังค์มาทำแบบนี้ เขาก็อยากรวย เขามีเป้าหมายเหมือนกรีนคือเราอยากรวย มีคุณภาพชีวิตที่ดี เราเลือกที่จะอดเปรี้ยวไว้กินหวานด้วยกันทั้งคู่ เอาตังไปต่อตัง ยอมลำบากไปก่อน เรื่องแต่งงานยังไม่ได้มอง มองเป้าหมาย เขามีเป้าหมายที่ประเทศเขากับบ้านพ่อแม่เขา เราก็มีเป้าหมายสำหรับแม่เรา อยากให้มันเคลียร์ ฟ้าหลังฝนสำหรับเราย่อมดีเสมอ